ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาอ่าน2ซามูเอลบทที่13นะครับ ปัญหาวุ่นวายในครอบครัว ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะ มีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไรนะครับเรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทาง เราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับ เป็นเรื่องความวุ่นวาย เกิดขึ้นใน ครอบครัวของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ความ วุ่นวายหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรนะพี่น้องเราจะอ่านนะครับแล้วก็ คิดตาม นึกตามนะครับว่าเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นอย่างไรนะครับ ข้อที่1ถึงข้อที่22เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของอัมโมนแล้วก็ทามานะครับ ต่อมาหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้อับซาโลมพระราชโอรส ของดาวิด มีพระขนิษฐางดงาม องค์หนึ่งชื่อทามาและอาโมนพระราชโอรสของดาวิดรักเธอ อับซาโลมมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อทามา แล้วก็อาโมดเนี่ยนะครับเป็น พี่ต่างมารดา ไปหลงรักเธอ นะครับเพราะว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยมีมเหสีหลายองค์ มีลูกเยอะ นะครับทีนี้ ลูกชายคนโตก็คืออาโมดเนี่ยนะเป็นราชโอรสหัวปีเลยคนแรกเลยไปหลงรัก น้องสาวต่างมารดา ทีนี้อ่านกันต่อนะครับข้อที่2อาโมนทุกข์ใจจนล้มป่วยเนื่องด้วยพระขนิษฐาทามาเพราะเธอเป็นสาวพรหมจารีอาโมนจึงไม่สามารถทำอะไรกับเธอได้แต่อาโมนมีสหาย คนหนึ่งชื่อโยนาดับบุตรของชิเมอา พระเชษฐาของดาวิด โยนาดับนั้นเป็นคนเจ้าปัญญา ทีนี้ อาโมนเนี่ยมีเพื่อน จริงๆแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องอะนะ เพราะว่าเป็นลูกของ ชิเมอาเป็น พี่ชายของดาวิด ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับแล้วก็คนนี้เป็นคน เจ้าปัญญาเป็นคนที่มีความคิด ความอ่านที่ เป็นคนเฉลียวฉลาดประมาณนี้นะครับนะเราอ่านกันต่อนะจึงทูลถามว่าข้าแต่พระราชโอรสของพระราชา ทำไม จึงซึมเศร้าขออภัยซมเศร้าเช่นนี้ทุกๆวัน ทุกๆเช้า จะไม่บอกให้กระหม่อมทราบบ้างหรือ อัมโนนตอบเขาว่าเรารักทามาน้องสาวน้องหญิงของอับซาโลมน้องชายของเรา โยนาดับจึงทูลท่านว่าขอเชิญบรรทมบนพระแท่นแสร้งทำเป็นประชวรและเมื่อเสด็จพ่อมาเยี่ยมก็ขอทูลว่าขอโปรดให้ทามาน้องหญิงมาให้อาหารแก่ข้าพระบาทมาเตรียมอาหารต่อหน้าข้าพระบาท เพื่อข้าพระบาทจะได้เห็น และรับประทานจากมือของเธออัมโนนจึงบรรทมแสร้งทำเป็นประชวรเมื่อพระราชาเสด็จมาเยี่ยมอัมโนนก็ทูลพระราชาว่าขอโปรดให้ทามาน้องหญิงข้าของ น้องหญิงมาทำขนมสักสองอันต่อหน้าข้าพระบาทข้าพระบาทจะได้รับประทานจากมือของเธอดาวิดทรงใช้คนไปแจ้งทามาที่วังว่าจงไปบ้านของอัมโนนพี่ชายของเจ้าและทำอาหารให้เขาทามาก็ไปยังวังของอัมโนนพระเชษฐาของเธอและ เขาบรรทมอยู่เธอหยิบแป้งมานวดทำขนมต่อหน้าพระเชษฐาแล้วปิ้งแล้วเธอก็ยก กระทะมาเทออกต่อหน้าพระเชษฐาแต่อัมโนนก็ไม่เสวยกล่าวว่าให้ทุกคนออกไปทุกคนก็ออกไปอัมโนนก็รับสั่งกับทามาว่าจงเอาอาหารเข้ามาในห้องใน เพื่อพี่จะได้รับประทานจากมือของน้อง ทามาก็นำขนมที่เธอทำนั้นเข้าไปให้อัมโนนพระเชษฐาที่ห้องในแต่เมื่อเธอทำขนมมา ขออภัยเมื่อเธอนำขนมมาใกล้เพื่อให้ท่านเสวยท่านก็จับเธอไว้รับสั่งว่าน้องของพี่เข้ามานอนกับพี่เถิด เธอจึงตอบว่าอย่าเลยพระเชษฐาอย่าบังคับหม่อมฉัน สิ่งอย่างนี้เขาไม่ทำกันในอิสราเอลอย่าทำการฉดเขลาอย่างนี้เลยส่วนหม่อมฉันเองหม่อมฉันจะเอาความอายไปไว้ที่ไหนส่วนพระเชษฐาเล่าก็จะเป็นคนฉดเขลาคนหนึ่งในอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอทูลพระราชาเถิด พระองค์จะไม่หวงหม่อมฉันไว้จากพระเชษฐา แต่อาโมนไม่ยอมฟังเสียงเธอ และเพราะท่านมีกำลังมากกว่าจึงทรงบังคับและนอนร่วมกับเธอ ต่อมาอาโมนก็ทรงชังเธอด้วยความเกลียดชังที่สุด ความเกลียดชังที่ท่านเกลียดชังเธอก็มากยิ่งกว่าความรักซึ่งท่านเคยรักเธอ และอาโมนรับสั่งกับเธอว่าจงลุกขึ้นไป แต่เธอตอบว่าอย่าเลยเพราะความผิดใหญ่หลวงนี้ที่จะไล่หม่อมฉันไปก็มากกว่าครั้งก่อนที่พระเชษฐาทำกับหม่อมฉัน แต่ท่านไม่ยอมฟังเธอจึงเรียกมหาดเล็กที่ปรนนิบัติอยู่สั่งว่าจงไล่ผู้หญิงคนนี้ให้ออกไป ให้พ้นเราแล้วปิดประตูใส่กลอนหลังจาก เธอออกไป เธอสวมเสื้อคลุมยาวมีแขนดังที่พระราชธิดาพรหมจารีของพระราชาสวมกันมหาดเล็กของท่านจึงนำเธอออกไปและใส่กลอนประตูหลังจากเธอออกไปทามาก็เอาขี้เถ้าใส่ที่ศีรษะของเธอและฉีกเสื้อคลุมยาวมีแขนที่เธอสวมอยู่นั้นเสียเอามือกุมศีรษะร้องไห้เสียงดังเดินไปเรื่อยๆอับซาโลมพระเชษฐาของเธอก็รับสั่งกับเธอว่า พี่อัมโมนได้อยู่กับน้องหรือน้องเอ๋ยนิ่งเสียเพราะเขาเป็นพี่อย่าทุกข์ใจเพราะเรื่องนี้เลย ฝ่ายทามาก็อยู่เดียวดายในวังของอับซาโลมพระเชษฐาเมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงทราบเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นพระองค์ก็กริ้วยิ่งนักแต่อับซาโลมไม่ได้พูดกับอัมโมนเลยไม่ว่าดีหรือร้ายเพราะอับซาโลมเกลียดชังอัมโมนมากที่ทำให้ทามาน้องหญิงของท่านอับอายนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ เพื่อนของอัมโมนนะครับ มา ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเราจะเจอกับคำแนะนำที่ ไม่ถูกต้องนะครับเกิดขึ้นนะครับโยนาดับบอกกับอัมโมนว่าก็แกล้งเป็นป่วยสิแล้วก็ขอให้ดาวิดเนี่ยให้น้องสาวคนเนี้ยนะมาให้ทามาเนี่ยมาทำขนมทำอาหารให้ แล้วก็ ใช้กำลัง เพื่อที่จะ หลับนอนกับเธออันนี้คือคำปรึกษาหรือคำแนะนำที่ พี่น้องครับเราอยู่ท่ามกลางผู้คนเนี่ยเราจะมีเพื่อนที่ดูเหมือนเป็นคนที่มีปัญญามีสติปัญญาหลักแหลมแต่คำปรึกษาหรือคำแนะนำของคนที่อยู่รอบข้างเราเราจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคำแนะนำที่ผิดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าผิดต่อหนังสือของพระองค์ผิดต่อเป้าหมายของพระองค์เราจะต้องปฏิเสธแล้วก็ไม่ทำตาม ถูกต้องไหมครับนะแต่ว่าอัมโมนเนี่ยนะเนื่องจากว่ามี จริงๆแล้วไม่ได้เป็นความรักเลยนะที่ตอนแรกเขาก็บอกว่ามีความรักต่อน้องทามา มากเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความรักมันเป็นความใคร่เพราะความรักนี้เป็นความรักที่ ต้องให้เกียรติแล้วก็ บริสุทธิ์เนาะ แล้วก็ในที่สุดเขาก็ วางแผนตามที่ โยนาดับเนี่ยบอกเขาก็ทำตามแบบนั้นแล้วก็ ทำร้ายน้องสาวของตัวเองน้องสาวของตัวเองก็ เป็นหญิงพรหมจารี ที่ เมื่อ ทำให้ความพรหมจารีเนี่ยสูญเสียไปแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ ไปแต่งงานนะเพราะว่าในบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นหญิงพรหมจารีจะไปแต่งงานกับใครถ้าเกิดว่า สามีหรือผู้ชาย ที่มั่นกับเธอแต่งงานกับเธอแล้วก็จับได้ว่าเธอไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็จะถูก ลงโทษเลยนะครับอย่างหนัก ทีนี้เนี่ยนะเมื่อแต่ อัมโมนเนี่ยนะได้น้องแล้วก็แทนที่จะรักเธอแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ ปกป้องกลับขับไล่ออกไป กลายเป็นความเกลียดชังในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าความเกลียดชังที่มี นั้นมากกว่าความรักที่มีอีก รองครับอย่างที่บอกคือความรักเนี่ยต้องอดทนนานแล้วก็กระทำคุณให้ความรักเป็น ไม่มีที่สิ้นสุดนะ แต่ นี่ไม่ใช่ความรักมันเป็นความใคร่ ในชีวิตของผู้คนเนี่ย มันมีเรื่องของราคะตัณหาเรื่องของความใคร่เนี่ยทดลองคนเนี่ยเยอะมากแล้วก็คนก็ ล้มลงในความบาปเรื่องเพศเนี่ยเยอะมากนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดว่าคนหนึ่งคนใดที่เป็นคนรอบข้างจริงแล้วเนี่ยนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีคนรอบข้างหรือมีสื่อมีอะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น เหมือนกับ โยนาดับนี่แหละเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนให้ข้อมูลแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยหลงไป ทำตามสื่อหรือโซเชียลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับฉะนั้นเราต้องระมัดระวังที่จะไม่ ให้อิทธิพลของคนรอบข้างหรือสื่อเนี่ยมีต่อชีวิตของเราเพราะว่าชีวิตของเรานั้นอยู่ในอันตราย เรามาดูกันต่อนะครับหลังจากที่ มีการวางแผนที่จะทำบาปแล้วก็บาปนั้นก็ บรรลุผลเป็นที่เรียบร้อยก็มีผลของความวุ่นวายเกิดขึ้น ในเวลานั้นเนี่ยนะครับดาวิดก็ รู้นะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะกษัตริย์ดาวิดรู้แต่ว่า ไม่กล้าทำอะไร ไม่จัดการกับบาปนี้ที่ลูกของตัวเองนะได้ทำ เพราะว่าที่ไม่กล้าทำไม่กล้า ลงโทษหรือไม่กล้าตัดสินใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ดาวิดเองเนี่ยก็เคยล้มลงในบาปเรื่องของ นะราคะตัณหาเรื่องของเพศเหมือนกันฉะนั้น ก็เลยไม่กล้าแล้วก็อีก เหตุผลหนึ่งก็อาจจะมองว่า ไม่ได้เพราะว่าอัมโมนเนี่ยเป็นราชโอรสซึ่งเป็นราชโอรสคนโตซึ่งในอนาคตเนี่ยจะต้องขึ้นเป็นกษัตริย์ถ้าเกิดว่าจัดการไปแล้ว เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นความยุ่งยากในอนาคตก็ได้นะเขาก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรพี่น้องครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ เรา ขาดความบริสุทธิ์ในเรื่องนั้นเนี่ยนะ การที่จะพูดจะสอนคนอื่นหรือจะเตือนคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากฉะนั้นเราต้องระมัดระวังชีวิตของเรา ชีวิตของเราจะต้องบริสุทธิ์แล้วก็อยู่ในทางของพระเจ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราไม่กล้าที่จะเตือนคนนู้นคนนี้ที่เขาทำผิดเรารู้อยู่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เราไม่กล้าที่จะบอกเขาเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่มีความผิดความบาปนั้นเหมือนกันแต่ เมื่อเรา สารภาพบาปเราอาจจะเคยผิดพลาดแล้วก็ ล้มลงแต่ว่าเมื่อเรากลับใจทิ้งบาปเหล่านั้นเรามีพระเยซูคริสต์พระโลหิตของพระองค์ พระองค์ทรงชำระให้เราบริสุทธิ์แล้ว เราไม่ได้ยุ่งไม่ได้อยู่ในบาปเหล่านั้นแล้วพี่น้องครับอันนี้คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราในการเตือนสติแล้วก็บอกเมื่ออะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ต้องพูดแล้วก็ จัดการตรงไปตรงมาเอเมนนะครับเรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่23ถึง39เมื่อ อับซาโลม รู้ว่าน้องสาวของตัวเองเนี่ยถูกกระทำ อย่าง ไม่ยุติธรรมแบบนั้นเนี่ย เขาทำอย่างไรนะเรามาอ่านกันนะครับ ต่อมาอีก2ปีเต็ม อับซาโลมมีงานตัดขนแกะที่ตำบล บาอานฮาโซ ซึ่งอยู่ใกล้เอฟราฮิมและอับซาโลมเชิญพระราชโอรสทั้งสิ้นของพระราชาไปในงานนั้น อับซาโลม ไปเฝ้าพระราชาทูลว่าดูเถิดผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทมีงานตัดขนแกะขอเชิญพระราชาของมหาดเล็กของพระองค์ไปในงานนั้นกับผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทแต่พระราชาตรัสกับอับซาโลมว่าลูกเอ๋ยอย่าเลยอย่าให้พวกเราไปกันหมดเลยจะเป็นภาระแก่เจ้าเปล่าๆอับซาโลมคะยั้นคะยอพระองค์ถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่ยอมเสด็จไปแต่ทรงอวยพรให้ อับซาโลมจึงทูลว่า ถ้าไม่โปรดเสด็จไปไม่โปรดเสด็จก็ขออนุญาตให้พระเชษฐาอัมโมนไปด้วยกันกับพวกเราเถิด และพระราชาตรัสถามว่าทำไมจะให้ เขาไปกับเจ้าด้วย แต่อับซาโลมทูลคะยั้นคะยอ จนพระองค์ทรงให้อัมโมน และพระราชโอรสของพระราชาทั้งสิ้นไปด้วย แล้วอับซาโลม บัญชาพวกมหาดเล็กของท่านว่าจงคอยดูว่าจิตใจของอัมโมนเพลิดเพลินด้วยเหล้าองุ่นเมื่อไหร่ เมื่อเราสั่งพวกเจ้าว่าจงประหารอัมโมนพวกเจ้าจงฆ่าเขาเสียอย่ากลัวเลยเราเองสั่งพวกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือจงเข้มแข็งและ เป็นคนกล้าหาญเถิด และพวกมหาดเล็กของอับซาโลมก็ทำ กับอัมโมนตามที่อับซาโลมบัญชาไว้แล้วพระราชโอรสทั้งหมดของพระราชาก็ลุกขึ้นทรง ล่อของแต่ละองค์หนีไป ขณะเมื่อ บรรดาพระราชโอรสของ บรรดาพระราชโอรสทรงดำเนินอยู่ตามทางมีข่าวไปถึงดาวิดว่าอับซาโลมประหารพระราชโอรสของพระราชาทั้งหมดแล้วไม่เหลืออยู่สักองค์เดียว พระราชาทรงลุกขึ้นฉีกฉลองพระองค์และบรรทมบนพื้นดินข้าราชการทั้งสิ้นสวมเสื้อผ้าฉีกขาดยืนเฝ้าอยู่แต่โยนาดับบุตรชิเมอา พระเชษฐาของดาวิดทูลว่าขออย่าให้เจ้านายของข้าพระบาทสำคัญผิดไปว่าพวกเขาประหารพระราชโอรสหนุ่ม หนุ่มแน่นเหล่านั้นทั้งหมดเพราะว่าอัมโนนสิ้นชีวิตแต่ผู้เดียวเพราะตามบัญชาของอับซาโลมเรื่องนี้ท่านตั้งใจไว้แต่ วันที่อัมโมน ทำให้ทามาน้องหญิงของท่านอับอายฉะนั้นขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทอย่าทุกข์พระทัยด้วย สำคัญว่าพระราชโอรสทั้งหมดของพระองค์สิ้นชีวิตเพราะอัมโมนสิ้นชีพแต่เพียงผู้เดียว แต่อับซาโลมได้หนีไป ฝ่ายทหารยามหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองดูนี่แน่คนจำนวนมากกำลังมาจากถนนโฮโรนาอิมข้างๆภูเขาโยนาดับจึงทูลพระราชาว่าดูเถิดบรรดาพระราชโอรสเสด็จมาแล้วสิ่งนี้เป็นจริงตามถ้อยคำที่ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาททูลต่อมาเมื่อเขา พูดจบลงดูซิบรรดาพระราชโอรสของพระราชาก็เสด็จมาถึงและร้องไห้เสียงดัง ฝ่ายพระราชาก็ทรงกันแสงและบรรดาข้าราชการก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วย อับซาโลมหนีไปเข้าเฝ้าทันไมพระราชโอรสของอัมมีฮูด พระราชา เมืองเกซูแต่ดาวิดทรงไว้ทุกข์ให้พระราชโอรสของพระองค์วันแล้ววันเล่า ฝ่ายอับซาโลมก็ทรงหนีไปยังเมืองเกซูและอยู่ที่นั่น3 ปีแล้วดาวิดพระราชาตรอมพระทัยอาลัยถึงอับซาโลมเพราะการที่ทรงคิดถึงอัมโมนนั้นคลายลงเนื่องจากเขาสิ้นชีพแล้วพี่น้องครับ เมื่อ อัมโมนเนี่ยนะครับ ทำการอับอายต่อ ทามาน้องของอับซาโลมอับซาโลมก็ ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าเอาความเครียดแค้นเนี่ยเก็บไว้ในใจแล้วก็วางแผนอยู่ตลอดเวลา เมื่อ2 ปีมาผ่านไปจนถึงตัวเองเนี่ยมีการตัดขนแกะแล้วก็มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น ก็เลยออกอุบายวางแผนจริงๆแล้วน่าจะวางแผนมานานแล้วแหละนะครับว่าจะทำอย่างไรดีแล้วในที่สุดเนี่ยได้โอกาสในช่วงที่ตัดขนแกะก็จัดงานฉลองเลย นะฉลองกัดตัดขนแกะแล้วก็เชิญทุกคนมา พี่น้องเราจะเห็นว่า อับซาโลมเนี่ย เชิญโดยเฉพาะ พระราชโอรสก็คือลูกชายของกษัตริย์ดาวิดทุกคนรวมถึงกษัตริย์ดาวิดด้วยมา เขาก็คนวางแผนคิดร้ายอะไรต่างๆเยอะเลยนะครับแล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็ คือกษัตริย์ดาวิดเนี่ย ไม่ไปบอกโอ้ยอย่าจัดงานใหญ่โตเลยเดี๋ยวเป็นภาระเปล่าๆ จัดไม่พอประมาณ แต่อับซาโลมก็บอกว่าถ้า พ่อไปไม่ได้ก็ ให้อัมโมนไปด้วย เราจะเห็นว่าอัมโมนน่าจะเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ดาวิดเพราะว่าไม่ยอมให้ไปก็คง มีเขาเรียกว่าอะไร มี มีบางอย่างที่ กษัตริย์ดาวิดตั้งใจที่จะให้อัมโมนเนี่ยขึ้นครองราชย์ก็คงจะอยู่ใกล้ชิดกับ กษัตริย์ดาวิดแต่เป็น อะไรที่พิเศษกว่าปกติประมาณนั้นนะก็ อับซาโลมก็บอกว่าให้ พี่อัมโมนไปด้วยนะคะยั้นคะยอจนในที่สุดก็ไป แล้วก็พอไปเนี่ยก็ให้มหาดเล็กของตัวเองเนี่ยจัดการกับ อัมโมนในขณะที่ อัมโมนเนี่ยนะเมาเหล้าองุ่น แล้วก็ในที่สุดก็จัดการสำเร็จ แล้วก็ตัวเองก็หนีไปที่ บ้านของลุงนะครับ หนีไปอาศัยอยู่ที่นั่น3 ปี นะพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็น ความวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัวเนื่องจาก กษัตริย์ดาวิดเนี่ยมีมเหสีหลาย องค์แล้วก็มีราชโอรสเนี่ยเยอะ ลูกเยอะก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อดาวิดเนี่ยล้มลงในบาปผลของความบาปนั้นก็ตามมา ในพระธรรมบทที่ผ่านมาที่เราอ่านเนี่ยเราจะเห็นว่านาธานได้ บอกกับ กษัตริย์ดาวิดว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นใน ครอบครัว ของกษัตริย์ดาวิดแล้วก็บทที่13นี้เราก็เห็นถึงความวุ่นวายเหตุร้ายเกิดขึ้นซึ่งเป็นหน้าบัดสี เป็นเรื่องที่น่าอับอายเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นใน ครอบครัว ของกษัตริย์ถูกไหมครับแต่เมื่อมีบาปเกิดขึ้นผลของบาปก็ตามมาพี่น้องครับสิ่งที่เราได้เห็นในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยมีหลายข้อคิด นะเยอะมากเลยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็น เหมือนกับ ผลเชื้อที่ตามมามันเกิดขึ้นเป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อมีเชื้อเดี๋ยวต่อไปเชื้อมันก็ขยายแล้วมันก็เกิดผลในที่สุด บาปที่มันมีผลต่อชีวิตครอบครัวชีวิตแล้วก็มันจะทำให้เกิดผลพลอยตามมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราเองจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้เชื้อบาปเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเรานะพระเยซูคริสต์ได้ชำระเราให้บริสุทธิ์ จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ เราก็รักษาความบริสุทธิ์รักษาชีวิตที่ ถูกต้อง ในทางของพระองค์อยู่เสมอตลอดเวลา เราจะต้องอ่านหนังสือของพระองค์แล้วก็อธิษฐานต่อพระองค์ระมัดระวังในการใช้ชีวิตความคิดความอ่านเมื่อเราอ่านหนังสือของพระองค์เราก็จะแยกแยะได้ว่าคำพูดหรือคำแนะนำของคนรอบข้างของคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตของเรา จะไม่สามารถที่จะชักจูง การกระทำของเราไปในทางที่ไม่ถูกต้องเหมือนกับอัมโมนเลยนะครับนะเราก็จะแยกแยะออกเราก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรา รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่บางครั้งเราก็ไม่มีกำลัง เราอธิษฐานต่อพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ก็จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราที่จะเผชิญต่อการทดลองในทุกรูปแบบได้เอเมนนะครับนะเรามาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ คุณเผชิญกับปัญหาความวุ่นวายในครอบครัวอย่างไร ปัญหาความวุ่นวายในชีวิตของเราอย่างไรปัญหาความ ชุลมุนเกิดขึ้นในชีวิตของเราปัญหาที่เข้ามามารุมมาตุ้มอยู่เนี่ยเราเผชิญกับมันอย่างไร ในเวลานี้เราเห็นถึง สิ่งที่กษัตริย์ดาวิดเผชิญ นั้นเขาไม่รู้จะทำอะไร เขาไม่กล้าตัดสินใจถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกโกรธแค้นรู้สึกไม่ดีรู้สึกทุกข์ใจแต่เขาก็ ไม่เห็นกษัตริย์ดาวิดนะทำอะไรเลย ในชีวิตของเราหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดก็เป็นได้ แต่เราขอบพระคุณพระเจ้าในเวลานี้ เรามีลู่ทางขออภัยเรามี ทางที่จะ ตอบสนองต่อปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้น แล้วผมเชื่อว่าพี่น้องเผชิญกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองในเวลานี้เนี่ยนะครับพี่น้องก็มีวิธีเผชิญ ต่อสถานการณ์ต่างๆในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นถึงมีที่ปรึกษามีคน ให้คำแนะนำแล้วก็ใช้ความคิดความอ่านเนี่ยวางแผน ปัญหาที่เกิดขึ้น อาโมนเผชิญกับการโจมตีของความใคร่ เขาก็ไปพึ่งที่ปรึกษาผิดๆไปฟังคำแนะนำผิดๆแล้วก็ในที่สุดก็ผิดพลาดไป นะครับ แทนที่เราจะเผชิญกับ ปัญหาความวุ่นวายที่ถูกโจมตีด้วย ซาตานวิญญาณชั่วใช้ราคะตัณหาใช้ อำนาจของเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ย โดยการไปฟังคำปรึกษาหรือคำแนะนำของคนที่ ไม่ได้ เชื่อในพระเจ้าไม่ได้เข้มแข็งในความเชื่อเรา เผชิญ กับปัญหาต่างๆเหล่านั้นด้วยการหาที่ปรึกษาที่มาจากพระเจ้า ดีกว่าเอเมนนะครับแล้วก็ เราเห็นถึง อับซาโลมเนี่ยเขาก็ เมื่อเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นความโกรธแค้น อัตตาตัวตนที่ซาตานใช้เป็นเครื่องมือก็ทำให้ความคิดแค้นนั้น ไปสู่การวางแผนการคิดในสิ่งที่น่า จะทำร้ายจะทำการแก้แค้น เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของเราเนี่ย เรากำลังใช้ความคิดของมนุษย์หรือว่าเรากำลังใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการคิดในการวางแผนที่จะ ไปต่อก็ขอพระเจ้านำพานะผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยมี วิธีเผชิญกับปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้น นะครับอยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นวิธีไหน ในคำถามที่2นะครับ เป็นคำถามที่ผมเองก็ถามตัวเองว่าจะเผชิญกับปัญหาความวุ่นวายอย่างถูกต้องได้อย่างไร สิ่งที่เราต้องการนี่คือการเผชิญปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้น เราเห็น แบบอย่างของอัมโมน แบบอย่างของอับซาโลมแล้วก็แบบอย่างของ ดาวิดที่เผชิญกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชีวิตของในครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับ ใน แบบ ความคิดของมนุษย์เป็นหลัก แต่เราขอบพระคุณพระเจ้า ในเวลานี้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีหนังสือของพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็น แนวคิดแนวทางในการที่จะเผชิญกับความวุ่นวายอย่างถูกต้อง เราจะเผชิญกับความวุ่นวายอย่างถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อ เราอ่านหนังสือของพระองค์ทุกวันแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันในการเผชิญกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและที่เราจะระมัดระวังในการใช้ชีวิตที่จะไม่ผิดพลาดล้มลงเพราะว่าเมื่อมีบาปเกิดขึ้นมันก็จะมีผลตามมาที่จะต้องรับผลนั้น พระองค์ทรงยกโทษและอภัยพระองค์ไม่ ประหารชีวิตหรือไม่พิพากษาลงโทษในบึงไฟนรกแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นที่เราจะต้อง เผชิญเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่เราไม่ต้องการให้มีผลแบบนั้นเกิดขึ้นถูกไหมครับเราระมัดระวังแล้วก็ไม่ทำบาปดีกว่าการเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์เนี่ยดีที่สุดเอเมนนะครับจะหนุนใจกันและกันให้เผชิญความวุ่นวายโดยวิธีของพระเจ้าได้อย่างไร นะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องการเผชิญความวุ่นวายอย่างถูกต้องแต่ว่าเราจะไปบอกคนรอบข้างว่าเรามี วิธีการของพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็แนะนำเขาคนเขาก็อาจจะ ไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วก็ปฏิเสธ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ตัวของเราเองที่เผชิญความวุ่นวายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยใช้บรรทัดฐานในหนังสือของพระเจ้าเป็นหลักอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหลักเมื่อเรา เจอกับปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในธุรกิจการงานหรือในชีวิตทั่วๆไป เราเผชิญมันได้อย่างถูกต้อง คนรอบข้างก็จะเห็นแบบอย่างชีวิตของเราถูกไหมครับเมื่อเขาเห็นแบบอย่างชีวิตในการเผชิญปัญหาที่ถูกต้องเขาก็จะเปิดใจฟัง เรื่องราวของพระองค์เมื่อเรามีโอกาสเราก็จะแบ่งปันแล้วก็ในที่สุดเขาก็จะได้เห็นวิธีการที่ เผชิญกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยวิธีการของพระองค์เมื่อเขาเผชิญด้วยวิธีการของพระองค์ชีวิตของเขาก็จะไม่ เป็นทุกข์จะไม่ วุ่นวายอีกต่อไปเราก็จะเผชิญกับความวุ่นวายอย่างสงบโดยวิธีของพระองค์เหมือนกับพวกเราเอเมนนะครับ และเราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์และขอพระองค์ทรงนำพาให้เราสามารถที่จะได้เผชิญกับปัญหาความวุ่นวายหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องโดยพระองค์ผู้ทรงนำแล้วก็เสริมกำลังเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้มีประโยชน์ เป็นพระพร ก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมาย ได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป